สวัสดีค่ะขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ดเปิดแชทฉาวสามีชาวฮ่องกงที่เหยียดหยามดูถูกน้ำตาลณัชชาจนต้องหอบลูกชายหนี กลายเป็นกระแสฮือฮาไปทั้งโซเชียลเมื่อน้ำตาลณัชชาลูกสาวของตั๊ก มยุรานักแสดงรุ่นใหญ่มากความสามารถโพสต์ภาพกับหนูน้อยแก้มยุ้ยในวัยน่ารักน่าชังแบบสุดๆก่อนที่เจ้าตัวจะตอบแฟนคลับรายหนึ่งว่าเป็นลูกของเธอท่ามกลางความสงสัยขึ้นอีกว่าเธอซุ้มท้องเป็นคุณแม่เลี้ยงเดี่ยวหรือเปล่าซึ่งล่าสุดในอินสตาแกรมของน้ำตาลณัชชาลูกสาวของตั๊ก มยุราได้โพสต์ข้อความชี้แจงว่าที่หนูโพสต์ลงคือลูกของหนูเองค่ะไม่ใช่อุ้มท้องหรืออุ้มบุญอะไรนะคะหนูได้ตัดสินใจแยกทางกับคุณพ่อของน้องที่เป็นคนฮ่องกงได้ประมาณ3เดือนแล้วไม่ใช่ท้องไม่มีพ่อนะคะด้านปัญหาที่เกิดขึ้นที่ทำให้ตัดสินใจแยกทางได้คิดทบทวนอดทนและไตร่ตรองมาอย่างดีที่สุดแล้วซึ่งมันเป็นอะไรที่ผู้หญิงทุกคนบนโลกนี้ไม่สามารถรับได้ไม่ใช่เรื่องผู้หญิงค่ะบวกกับการด่าทอหยาบคายและไม่ให้เกียรติซึ่งหนูไม่อยากให้ลูกเติบโตมาแบบพ่อแม่ทะเลาะกันเสียงดังมันจะมีผลกระทบที่รุนแรงต่อตัวเด็กแบบที่เราคาดไม่ถึงได้ในอนาคตหนูจึงได้หาข้อมูลก่อนที่จะตัดสินใจแยกทางและปรึกษาคุณหมอเกี่ยวกับเด็กโดยได้ข้อสรุปว่าการเลี้ยงเดี่ยวในสภาพแวดล้อมที่มีตายายป้าน้าอาและคุณแม่ที่รักเขาแบบเต็มเปี่ยมเด็กจะไม่รู้สึกขาดหรือเจ็บปวดเท่ากับการเห็นพ่อแม่ทะเลาะกันอย่างรุนแรงการมีลูกคือของขวัญที่ล้ำค่าที่สุดในชีวิตเป็นเป้าหมายสูงสุดในชีวิตหนูในขณะที่คุณแม่ตั๊ก มยุราเขามาคอมเมนต์ในโพสต์ของลูกสาวด้วยอีโมจิรูปหัวใจพร้อมกับข้อความว่า love you ซึ่งล่าสุดงานนี้ดูเหมือนเรื่องจะไม่จบเพราะจู่ๆก็มีแอคเคาท์ปริศนาได้เข้ามาคอมเมนต์ต่อคอมเมนต์ของตั๊ก มยุราว่าฉันเป็นพ่อของเด็กฉันขอให้แม่ปล่อยให้ลูกไปพบพ่อลูกมีพ่อคอมเมนต์ถัดมาบอกอีกว่าทั้งสองไม่มีความสุขด้วยกันไม่จำเป็นต้องให้เด็กเสียพ่อไปโปรดติดต่อฉันโดยเร็วที่สุดเพื่อพูดคุยเกี่ยวกับคำถามเกี่ยวกับเด็กอย่างใจเย็นคอมเมนต์ถัดมาบอกอีกว่าฉันเป็นพ่อของลูกได้โปรดให้ฉันได้เจอลูกเถอะคอมเมนต์ถัดมาบอกว่าฉันอยากเจอลูกขอร้องอย่าเอาความโมโหของคุณมาลงโทษผมแบบนี้เลยผมก็รักลูกเหมือนกันผมขอร้องคอมเมนต์สุดท้ายบอกว่าฉันเป็นพ่อของลูกได้โปรดให้ฉันได้เจอลูกเถอะดูทว่าเรื่องราวยังไม่จบลงง่ายๆเมื่อล่าสุดน้ำตาลณัชชาก็ได้เผยแชทสามีชาวฮ่องกงที่เหยียดหยามดูถูกเธอว่าเธอเหมือนผู้หญิงทำงานบริการที่พัทยาเพียงแค่เธอย้อมผมสีอีกทั้งยังนอกใจและทำร้ายร่างกายเธอจนเธอต้องหอบลูกหนีอีกด้วยขอขอบคุณข้อมูลจากทีนิวส์ขอบคุณค่ะ